ค่ะท่านผู้ชมในเรื่องของการคืบหน้ารุกพื้นที่ป่านะคะทางสสจันทบุรีได้เปิดเผยค่ะว่าตำรวจขณะนี้ออกหมายเรียกบริษัทรับซื้อไม้เขาบ่อทองมารับทราบข้อกล่าวหาโดยมีไม้ห่วงห้ามไว้ในครอบครองค่ะ นางสาวยาณทิชาบัวเผื่อนเลขาธิการคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎรได้เปิดเผยถึงกรณีรุกเขาบ่อทองตำบลวังแซมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีที่มีจำนวนพื้นที่ในการบุกรุกที่หน่วยป้องกันรักษาป่าจบห้าแจ้งยึดพื้นที่ไว้ ยี่สิบแปด ไร่เศษและมีการคำนวณค่าความเสียหายของรัฐไว้ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสี่บาทสามสิบแปด สตางค์ยังไม่ตรงนะคะกับที่กอรมนภาคหนึ่งส่วนย่อยที่สามคำนวณพื้นที่ได้ เจ็ดสิบหก ไร่ สองงาน เก้า ตารางวาโดยจะมีการลงพื้นที่สำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดีนั้นทราบว่าตำรวจสถานีตำรวจภูธรมะขามนั้นแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว สี่ คนก็คือ นางเกษราและนายเรวัตผู้ที่อ้างครอบครองที่เขาบ่อทองและร้อยตำรวจโทคำมีและนางสาวสุวรรณาภรรยาข้อหาร่วมกันก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครองเพื่อตนเองหรือผู้อื่นเว้นแต่จะกระทำภายในเขตที่ได้จำแนกไว้เป็นประเภทเกษตรกรรมและรัฐมนตรีได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาหรือโดยได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่แผ้วถางหรือกระทำด้วย นอกจากนี้สภ.มะขามอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกบริษัทที่รับซื้อไม้ในพื้นที่อำเภอมะขามมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ ขณะที่นายยุคลชินวัตรปัญญาสมาชิกวุฒิสภาก็ได้มีการหยิบยกกรณีเขาบ่อทองตำบลวังแซมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีถูกบุกรุกและตัดไม้ห่วงห้ามในการประชุมวุฒิสภาพร้อมขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตอบคำถามนะคะในกรณีดินที่มีการลักลอบขุดจากเขาบ่อทองนำไปขายหรือนำไปไว้ที่ไหนผู้ต้องหาที่ครอบครองที่เขาบ่อทองราว เก้าร้อย ไร่เป็นตัวจริงหรือไม่และขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาเพื่อติดตามผู้ที่กระทำผิดให้ถึงที่สุดค่ะ